สวัสดีค่ะ สายรุ้งเองค่ะ วันนี้มาแจ้งข่าวชาวสวนยางพาราเช่นเคยค่ะ แจ้งข่าวราคากลางของยางพาราประจำวันที่ 13 มีนาคม 2568 นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้จะปรับเพิ่มขึ้นหรือว่าลดลงเท่าไหร่กันบ้างนะคะ เริ่มที่น้ำยางสดณหน้าโรงงาน DRC ไม่ต่ำกว่า 35% ค่ะ 67 บาท ราคายังทรงตัวนะคะ ราคาท้องถิ่นเหมือนเดิม 64 บาทค่ะ ยางแผ่นรมควันชั้น 3 ชนิดไม่อัดก้อน 70 บาท 5 สตางค์ ปรับตัวเพิ่มขึ้นอีก 49 สตางค์ ราคาท้องถิ่น 67 บาท 5 สตางค์ค่ะ ยางแผ่นดิบคุณภาพดีความชื้นไม่เกิน 3% 66 บาท 90 สตางค์ ปรับตัวเพิ่มขึ้น 12 สตางค์ค่ะ ราคาท้องถิ่น 63 บาท 90 สตางค์ต่อกิโลกรัม ยางก้อนถ้วย DRC 100% 62 บาท 40 สตางค์ ปรับตัวเพิ่มขึ้นลดลงนะคะ 10 สตางค์ ราคาท้องถิ่น 59 บาท 40 สตางค์ต่อกิโลกรัม ยางก้อนถ้วย DRC 50% 31 บาท 20 สตางค์ ปรับตัวลดลงอีก 5 สตางค์ ราคาท้องถิ่น 28 บาท 20 สตางค์ต่อกิโลกรัมค่ะ ยางก้อนถ้วย DRC 55% นะคะ 34 บาท 32 สตางค์ ปรับตัวลดลงอีก 3 บาท 3 สตางค์นะคะ ราคาท้องถิ่น 31 บาท 32 สตางค์ต่อกิโลกรัมค่ะ ยางก้อนถ้วย DRC 65% 40 บาท 53 สตางค์ ปรับตัวลดลงอีก 5 สตางค์ค่ะ ราคาท้องถิ่น 37 บาท 53 สตางค์ต่อกิโลกรัม ยางก้อนถ้วยเครปนะคะ DRC 70% 43 บาท 68 สตางค์ต่อกิโลกรัม ปรับตัวลดลงอีก 6 สตางค์ค่ะ ราคาท้องถิ่นวันนี้อยู่ที่ 40 บาท 68 สตางค์ต่อกิโลกรัม และนี่ก็คือราคากลางของยางพาราในวันที่ 13 มีนาคม 2568 ก็คือวันนี้นั่นเองนะคะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับชาวสวนยางพาราทุกท่านเช่นเคยค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับวันนี้ที่เข้ามารับชมและก็รับฟังค่ะ